ไทยมึงเป็น
ไทยอย่างกับ
รอบแคว
เยอะ
โดนนี่ โยโยได้ไง
เฮ้ย จะลงแล้วนะ
อะไรทำผมอะไร
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
ผมมันเจ๊เนี่ย
เดี๋ยว นายเป็นย่อยังไงเหรอเป็นย่อเลยแหละ
มันใช่น้ำปูแล้วเนี่ย
ร้อนละ ไปแล้ว บอกแล้วยิงลงมาก่อน บอกแล้วยิงลงมาก่อนให้ลงมา
ปรับสภาพปรับสภาพ
คือน้ำบอลกับแนวอ่ะ
โหนี่กระจกโปกันนี่ เกี่ยวกับทั้งเสื้อผมมีกระรูด
โยใส่กระจกโอบดีว่า ใส่กระจกโอบดีว่า
มองน้ำเย็นวะ
กระจกโอบมีอะไรปิดดิ
อันไหนของเทศเปิด
เนี่ยลายสกอนน่ะ
โอ้ผมว่าอยู่ไหนเดี๋ยวจำนะจำเมือง
ผมก็เดียว
หมดกล้องที่หายเลย โยใช่ไหมอยู่ฮะอยู่ฮะ
กินโยที่ชอบนะเติมได้หนอทอด อย่า ใส่เอี้ยมมา ตื้อหายมาเล่นหน่อยโยนะ
ใส่นะวะ
ใส่พี่เหรอ ใส่พี่เหรอ
อะไรตรงหน้าอะไรตรงหลังวะ
สามสี่นะ
แบบนี้เอ๊ะหาละ จะมีแต่เอ้ย
แล้วไหมเงียบก่อนเจ็บคอ แหมแหม
เอาโยมาโยเฮ้ยทัน มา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 
เชฟ ปุปุโย
มาค่ะเดี๋ยว
เอาเป็นแบบคล้องคอบอกคล้องคอ
ลงคำแรกนี่
สุดยอดเลยอ่ะ คนนี้ทุกคนแล้ว
เป็นคล้องคอแบบ
ใส่ไม่ลงแล้วเนี่ยมันเนี่ย
นี่ไงทันแน่นทันแน่นเดี๋ยวจะรู้
เฮ้ยแน่รู้กัก
ลงแล้วกัน
พอแล้ว
เช้ามาแล้วมา
เดี๋ยวเดี๋ยวลุกขึ้นมา
อะไรมาก่อนแอลก่อนขี้ก่อนนี่เนี่ย
มันเป็นโบกลายไหนมันมีอะ ลายเดียว
หินเนี่ย
มันขาดเหนียว
กรรมฐาน
อมอ่ะอมแล้วผูด้วย บ้วนปากอ่ะ
เอาไข่มาต้มนี่วะ
ไปสู่หัวโย
ไม่ใช่เมื่อคืนพี่เน่งชักเบ้าในน้ำ
เดี๋ยวจำกึม
เจอพิงเจอพิง
ลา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 
ขึ้นมาได้โยขึ้นมาได้หาหน้าขึ้นไป
ใส่เลย
โอ้ย
มาใส่ไผ่ มาใส่ เอามันแบบแปะเอามันแบบแปะให้เมื่อยด้วย แล้วมันเย็นมาทากัน แบบอยากจะลงด้วยชุดว่ายน้ำ
โยขึ้นมาเต้นหน่อยแหละ
นี่แหละ
เต้นทันหรอเต้นอยู่
ว้ายทุเรศ
ไม่ชอบเลยอ่ะ
ไม่เอา
ไม่ได้แหวกกันวะล่ะ
เอาดีกว่าอันตราย
โดดแล้วหมุนลงอ่ะ ไม่ใช่หมุนกับหัวหมุนยืนเออ
ว้าว
เจ็บก่อน
นี่มันได้ เอาอีก
บ้าคึกเหรอเหล้าไปกินคึกมา
ใส่ลาดอกก็แบบแป๊บเลย
คิดเลยคนกลางหลังเนี่ยแหละ
เอาไง
เอา
เอาเล็กดื้อ
จะมีอย่าง
เดิมๆอ่ะเดิมๆอ่ะ
เดียวเลย
ใหม่อ่ะ มีออกไปบ้างวะ
ไม่มีอ่ะ
ตั้งเขาเลย
โชว์แบบ
ให้เขาที่
เอาเร็วเร็ว
เดี๋ยวแรกเดินทางหมดแล้วนะเดี๋ยวแบตหมด
น้ำก่อนชี้น้ำก่อนเดี๋ยวไอ้ตามเลย
ตามเร็วเดี๋ยวแบตหมดแล้วนะก็มา
เอาท่าตั้งเลยมอมจะเลยมอมโดน
เอาตามมองลงไปอ่ะ
ตั้มจ้า ตั้ม จ้า
เร็วๆกล้องแบตหมดแล้ว
ไปตั้งโชว์เลยเอาสูงๆน่ะ
รอบเดียว
ดูไว้น่ะ
ดูไว้ท่าไม่ตายท่าไม่ตาย
ชื่อเหรอชื่อเหรอ ชื่อเหรอ
รายงานตัวด้วยกะตั้ม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
แต่เขาต้องนามสกุลว่า
แสงเรืองนี่เหรอวะ
แสงอุ่นเรืองยกมือ
ความลับ
มาเลย
โอ้ย
เย้มันเลย
โอ้ย
ได้แน่